สวัสดีทุกคนสาวเปิ้ลมาทำอะไรคะ
สวัสดีจ้าเมื่อนี้จะมากินตำมะฮุ่งจ้ะพี่น้อง
ตำมังหุ่งกินซุ่มกันจ้าพี่น้อง
ซุ่มกันอีกคือเก้าจ้ะ
นี่นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อวันนี้มัน อันนั้นนะคะ ทุกคนฝนตกมันจะแซะซื้อหน่อยหนึ่งค่ะ
อ่า ฝนตกไหมเนี่ยตั้งแต่เช้า
โอ้โอ้ลูก ดูสาวเปิ้ลกำลังเกี่ยม
ขาดขาดตรงนี้นะ
ทุกคนอืม ระเบียบ
อ่าจ้ะพี่น้อง
ระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ เกลี้ยงก๋วยสะอาดจ้า มาดูทางครัวเพิ่นทุกคน โอ้สะอาดระเบียบเรียบร้อยดี คนเกลี้ยงเลยสะอาดดีนะคะ นี่ มุมทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดครัวต่างหากนะคะ ทุกคน มีแอ่งน้ำแอ่งในใส่โต๊ะใส่ตัง ดู นี่ อันนี้สิเป็นครัวทำกับข้าวนะคะ ด้านนอก เนี่ยสะอาด สะอ้าน ดูดูนะคะทุกคนกำลังเทงน้ำ บรรยากาศ โอ้ เย็นนะคะทุกคน เย็นมากเลยจ้า อันนี้สิมุมทางอัน ต้นไม้โหงามนะคะทุกคนลาออกดอกเต็มเลยทุกคน สวยงามมากจ้า
มากินตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้ะ อันนี้ปอกก่อนจ้ะพี่น้อง ปอกแล้วก็สิยำยำกับสิตำมื้อนี้สาวเปิ้ลเป็น ค่ะ จังหน่อยก็ไปเก็บยอดกระถินพี่น้องแบบธรรมชาติอยู่แถวบ่อเนี่ย เนาะมากระถินอยู่นี่ก็มี ไม่ได้ปลูกพี่น้องเกิดเองมากระถินก็ได้
ใส่สีลายเขากันเลยก็
ค่ะ
นี่แหละบ้านใหม่แม่น้ำกุ้งเด้อ
ทงเพียงยายทงเป็ดนี่บ่ยังอยู่นี่ว่าโอ้โห
เออยังหมดเด็ก
แอบแอบทงเป็ดลูกสาวเพิ่นมาพากให้กินยังอยู่นะคะทุกคน
มันได้แก้
อืมทงใส่อัน เก็บถุงเก็บไทยเพิ่นก็ห้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ว่า ใส่ถุงใส่ไทยโอ้ กินเสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุง ใส่ไทย โอ้ยายนี่เป็นคนสะอาดสะอ้านนี่ว่า <laughs> เออทุกคน เกลี้ยงกลวย สาวเปิ้ลเอ้ยกำลังเฮ็ดเพียงนะลูก
โอ้ยปอกล่ามมาก่อจ้ะพี่น้อง
เออล้างมะกอทำมะละกอทุกคนนี่แหละ
ล้างมาก่อเนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมันจะเปียกจะซื้นหน่อยหนึ่งฝนกำลังตก ตกหากระพึ่งเซา บรรยากาศกะบ่เป็นใจปานใดเนาะจะเปียกๆนี่แหละทุกคนบ้านใหม่ของเพิ่นนะคะมากินซุ่มกินมักละกอด้วยกันจ้า
ซื้อถ่านมาในเด้อคราวหน้านะ
อันนี้ด้านมุมนอกนะคะ ทุกคนนี่ฝนกำลังตก พึ่งเซามันจะเสะ
ซื้อถ่านไปสิเป็นเลขซื้อ
อ่าทีนี้ก็มาซอยนะคะ ทุกคน ซอยกัน ทีที่แต่ผลยกตกเนาะคันผลคันโอ้คันผลบ่ตกกับพากันอยู่ป่ามาขุดผุนแล้ว ผลมันตกนักก็เลยบ่ได้ไปทุกคนก็เลยสิมากินตำมะฮุ่งกินไอ้ร่วมกันเนาะ
ฝนตกไม่ได้ไปเพราะว่าขึ้นต้นไม้มันกับ ขึ้นต้นไม้